สวัสดีครับกลับพบกับผมนะครับ Joey Nogamble นะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 29 นะครับ เช่นเคยครับ เราก็จะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการพนันนะครับ มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่ พลาดพลั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็กำลังที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยนะครับ ก็ผมเองก็จะพยายามหาเรื่องราวที่ ให้ข้อคิดสอนใจรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาถึงเรื่องราวใน EP ที่ 29 กันนะครับ EP ที่ 29 เองเนี่ยเป็นภาคต่อของ EP ที่ 28 นะครับ EP ที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องพี่ครับช่วยด่าผมที นะครับ ก็เป็นน้องคนหนึ่งเป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งที่เขียน นะครับอีเมลเข้ามาให้ผมช่วยด่าเขาหน่อยนะครับ อันนี้ก็สั้นๆนะเนาะใครที่ยังไม่ฟังก็ลองไปฟังดูแล้วกันนะครับ หลังจากที่ EP ที่ 28 ออกไปนะครับ น้องคนนี้ นะครับ ก็เขียนอีเมลกลับมาหาผม นะครับ อีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็เลยจะเอามาอ่านแล้วก็เอามาตอบให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวของน้องคนนี้นะครับ ขออัปเดตนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันนะครับ สำหรับสิ่งที่ผมทำมากับ YouTube นะครับ EP นี้ เป็น EP ที่ 29 นะครับ พอดีว่า ทาง YouTube เองเนี่ยก็มีเมลมาแจ้งเตือนว่าตอนนี้มียอดคน Subscribe นะครับ เกิน 500 คนแล้วนะครับ ก็ congratulation ยินดีด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าจะน่ายินดีหรือเปล่านะ <laughs> ก็จริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะครับ จะมีคน Subscribe 1 คน 2 คน 500 คนหรือ 1,000 คนก็ตาม เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้หาประโยชน์หรือหาโฆษณา ใดๆจากทาง YouTube นะครับ ไม่มีโฆษณาสังเกตว่าของผมไม่มีโฆษณาอะไรเลยเนาะ นะครับ ก็ อีกเรื่องนึงก่อนที่จะไปถึงเรื่องของน้องคนนี้นะครับ ขอแชร์นิดนึงพอดีว่า อย่างที่ผมได้เคยเตือนไว้ก่อนหน้านี้เลย นะครับลางสังหรณ์ที่ผมคิดก็คืออย่างที่ผมบอกว่ามันช่วงนี้ work from home กันเยอะ มีการเลิกจ้างงานคนว่างงานก็เยอะ นะครับ ผมเคยออกคลิปมาเตือนแล้วว่าอย่าไปเล่นการพนันออนไลน์นะครับ หลังจากนั้นเองนะเมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยความที่ผมอยากรู้เนี่ย ผมก็เลยโทรไปถามเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงนะครับที่มันทำไอ้ธุรกิจสีเทาอันนี้อยู่นะครับ ก็ ไปแอบถามว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนมาเปิด Account เยอะหรือเปล่านะครับ คำตอบที่ได้รับกลับมาก็ค่อนข้างตกใจนะครับ ก็คือคำตอบว่าใช่มีคนมาเปิด Account เยอะ โดยมาเปิดเพื่อขอเล่น คาสิโนออนไลน์นะครับ เพราะอย่างที่ทราบว่าช่วงนี้ไม่มีกีฬาอะไรให้เล่น นะครับ ซึ่งอันนี้แหละก็คือความน่ากลัวแล้ว เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากได้ยินเลยนะครับ ว่า ยังมีเรื่องเหล่านี้เป็นไปตามที่ผมคิดไว้เป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ฝากเตือนทุกๆคนด้วยนะครับ นะเป็นห่วงจริง หยุดได้หยุดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองจะต้องระมัดระวังมากกว่าปกติด้วยซ้ำไป นะครับเรื่องของการเงินเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับ อย่ากลับไปเล่น การพนัน กันอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือกลับไปเล่นตามบ่อนอะไรก็ตาม นะช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยรักษาตัวกันด้วย นะครับมาโอเค กลับมาเข้าเรื่องนะครับ จาก EP แล้วน้องคนนี้นะครับ เขียนอีเมลกลับมาหาผมหลังจากที่ผมได้ออกคลิปออกไปใน EP ที่ 28 นะครับเขาก็เขียนออกมาว่าสวัสดีครับพี่โจอี้ ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่ที่ช่วยดึงสติผมกลับมา มันเป็นจริงอย่างที่พี่ว่าครับ ผมเห็นแก่ตัว ผมไม่เคยคิดถึงคนอื่นเลย ผมเล่นเพราะผมอยากได้เงินผมอยากเอาชนะมัน เวลาเล่นมันทั้งสนุกและตื่นเต้น แต่เวลาที่ผมเสียเงิน ผมก็จะรู้สึกเครียดทุกครั้ง และสุดท้ายก็จะมาโทษตัวเองว่าไม่น่าเลย ผมเป็นอย่างนี้วนเวียนไปวนเวียนมาตลอดเวลา ผม อยากให้พี่ช่วยแนะนำและช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่าพี่ทำอย่างไรถึงเลิกเล่นการพนันออกมาได้ และพี่ใช้หนี้ ที่เกิดขึ้นมายังไงครับ สุดท้าย ผมขอสัญญากับพี่ ว่าผมจะเลิกเล่นการพนันให้ได้ ปลอ สิ่งที่พี่พูดสิ่งที่พี่ด่าผม ผมไม่โกรธพี่เลยนะครับ มันเหมือนกับพี่ชายคนหนึ่งกำลังดุและกำลังสอนน้องชายอยู่ ผมขอขอบคุณพี่มากๆนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นอีเมลที่น้องคนนี้นะครับเขียนมานะครับ ตอบคำถามที่ว่าก่อนจะไปตอบคำถาม ก็ขอพูดนิดนึงแล้วกันนะครับก็จริงๆไอ้น้องเองไม่ต้องมาสัญญาอะไรกับพี่หรอกว่าเองจะเลิกนะครับเองสัญญากับตัวเอง เองดีกว่านะครับ เองไปสัญญากับคนที่เองรักนะครับหรือคนที่เองเคารพนะครับอย่างเช่นพ่อแม่ของเองดีกว่านะครับ อันนั้นเนี่ยมันจะดูมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับและมันมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วมันมีความน่าเกรงขาม มากกว่ามาพูดลอยๆนะครับถ้าพูดลอยๆแล้วทำไม่ได้อย่าพูด นะครับ มา คำถามที่ว่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำอย่างไรถึงเลิกเล่นได้นะครับ ไอ้อันเนี้ย ทางพี่เองเนี่ยก็เคย พูดเล่าไปแล้วตั้งแต่ใน EP ที่1นะครับตั้งแต่เริ่มทำคลิปแรกๆนะครับ สำหรับตัวผมเองหรือตัวพี่เองนะน้องก็คือที่พี่เลิกได้ เพราะพี่พลาดพลั้งจนถึงจุดที่พี่ ไปต่อไม่ไหวแล้วคืออะไรไม่มีเงินไปเล่นต่อแล้ว นะครับ พี่ไม่อยากให้เองไปถึงจุดนั้น เพราะถ้าเองไปถึงจุดนั้นเองจะกลับตัวลำบาก ถ้าเองยังไปไม่ถึงจุดนั้นและเองคิดได้เองหยุดเล่น นี่แหละ เองยัง มีหนทางที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้ วันนั้นพี่พลาดพลั้งพี่หน้ามืดตามัวไม่มีใครมาบอกอะไรพี่ใครมาบอกอะไรพี่ก็ไม่ฟัง เล่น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 จนถึงวันที่มันหมดจริงๆมันไม่มีเงินจะมาจ่ายแล้ว ถึงถอยหลังออกมาแล้วก็มองกลับไปดูว่ากูทำอะไรของกูอยู่วะ นั่นแหละถึงเป็นจุดที่ทำให้คิดได้ คิดได้เสร็จ ก็ บอกกับตัวเอง สัญญากับตัวเอง เพราะว่าไม่ได้บอกคนอื่น สัญญากับตัวเองว่าจะเลิกเล่นแล้ว จะหยุดจะพอจะตั้งใจทำงาน หนี้ที่เกิดอยู่จากตอนนั้นที่ผมบอกผมจริงๆผมเสียประมาณ7หลัก นะครับเงินเก็บที่มีมาหมดไม่เหลือเลย เหมือนกับชีวิตต้องเริ่มใหม่ตอนช่วงอายุ30ปลายๆ นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้าง ว่าจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ ผมบอกเสมอ ว่าสิ่งที่เสียไปแล้วให้ลืมมันไปให้หมด สิ่งที่ผ่านมาแล้วให้มันเป็นบทเรียนสอนเรา วันนี้ คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เสมอไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้หรือไม่ว่าจะเป็นเองก็ตามไอ้น้อง เองยังอยู่ในช่วงของการเรียนมหาลัยอยู่เพราะฉะนั้นเองยังมีเวลาที่จะกลับตัวกลับใจ เองมีเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่ หลังจากเองเริ่มเรียนจบ เองเริ่มทำงานเองเริ่มเก็บเงิน เองก็จะเริ่มมีแฟนมีครอบครัวเองจะต้องเริ่มสร้างครอบครัวหลังจากนั้นเองก็ต้องกลับมาเลี้ยงดู ผู้มีพระคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เองหรือใครก็ตาม ที่มีพระคุณกับเอง ถ้าวันนี้ก่อนที่เองจะเรียนจบ นะเองหยุดเองเลิก เองไม่มีหนี้สินอะไร เองเริ่มทำงานเองเริ่มตั้งใจแน่นอน ชีวิตเองจะก้าวไปข้างหน้าชีวิต เองจะดีแน่นอนหรือสำหรับใครก็ตามที่เคยพังพลาดมาแล้วอย่างที่ผมบอกผมก็พังพลาดมาตอนที่อายุ30ปลายๆผมก็เริ่มชีวิตใหม่ หนี้สินผมก็ยังใช้ไม่หมดนะอันนี้พูดตามตรงมันก็ยังมีหนี้สินอยู่ แต่ทุกวันนี้สิ่งที่ผมทำคือผมมาใช้การวางแผนในชีวิตผมเอง ผมมานั่งทำบัญชีว่าผมมีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือน ผมจะต้องแบ่งไปใช้หนี้เท่าไหร่ผมจะต้องเก็บออมเท่าไหร่ และผมจะต้องมีใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตของเพื่อนหรือของคนอื่น บางคนพอเห็นคนอื่นโอ้โหชีวิตคนอายุเท่ากันตอนนี้แม่งมีทุกสิ่งทุกอย่าง มีเงินเก็บกี่ล้าน มีบ้านมีรถ ถ้าคุณไปเปรียบเทียบอย่างนั้นน่ะ คุณจะมองเห็นแต่ด้านมืดด้านแย่ มองเห็นแต่ด้านลบของตัวเอง และคุณก็จะจมปลักกับตัวเอง คุณไม่ต้องเอาชีวิตของคุณเองไปเทียบกับใคร ชีวิตของคุณเอง คุณกำหนดเอง วันนี้ จะมีแดกไม่มีแดกช่างแม่ง วันนี้จะรวยจะจนช่างแม่ง ขอแค่วันนี้คุณรู้เท่าทันตัวคุณเองว่าคุณเป็นอย่างไร นะ คุณ รักตัวคุณเอง คุณรักคนรอบข้างของคุณ และคุณมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้าต่อ เท่านั้นเอง คุณก็ไปได้ ผมถึงบอกว่าผมมีหนี้อยู่ ผมก็ ไม่มีประโยชน์ที่จะไปปวดหัวจะไปกังวลกับมัน เราวันนี้ผมทำสิ่งที่ผมทำคือผมวางแผนไปข้างหน้า ผมจะเดินไปข้างหน้า ผมก็ทยอยใช้หนี้ทยอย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 ไป มันไม่ใช่6เดือนจะหมด ไม่ใช่ปีหนึ่งจะหมดนะ ที่ผมลองทำดู 3-5 ปีนะครับ กว่าจะหมด แต่ผมก็ไม่ได้เร่งรีบไง เพราะผมรู้ว่าถ้าผมรีบ ผมอยากจะให้มันหมดเลย ผมก็ต้องไปหาเงินร้อนๆมาปิดหนี้เหล่านี้อีก แล้วไงครับ มันก็ไม่จบ มันก็ต้องวนกลับไปหาการพนันอีก นะ เพราะฉะนั้นขอบอกเองไว้นะไอ้น้อง ที่เองถามมาแล้วบอกทุกๆคนไว้ด้วยนะครับ วันนี้สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณพลาดไปแล้วนะ วางแผนเริ่มต้นใหม่ อย่างที่ผมบอกผมอยากจะฝากไว้อีกนิดนึงนะครับ ก็คือว่า ถ้า คุณ วางแผนการเงินแล้วคุณเอาเงินไปใช้หนี้ ส่วนหนึ่งคุณก็จะต้องเก็บออมไว้ให้ตัวคุณเองด้วย จะมากจะน้อยผมไม่รู้นะ บางคนบอกว่าไม่เหลือเลย ไม่เหลือก็ต้องเก็บแต่ว่า 20 บาทมึงไม่เหลือเลยเหรอ 20 ก็ไม่เหลือ 10 บาทมึงไม่เหลือเลยเหรอ ไอ้ห่าถ้า10 บาทมึงไม่เหลือเลยนี่มึงเก็บไม่ได้นี่ ไม่รู้จะพูดยังไงละ ยังไงก็ตามนะครับ คุณต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้ให้ตัวเองนะ หยอดกระปุกไปเรื่อยๆ สะสมสะสมไปเรื่อยๆ ตลอดทุกวันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ อันนี้แหละก็คือจะเป็นกำลังใจให้กับตัวคุณเองในวันหนึ่งที่ผ่านไปปีนึงผ่านไปอะไรนะคุณไม่ต้องไปเปิดดูทุกวันหรอก ผ่านไปปีนึงผ่านไป2ปีแล้วคุณมาเปิดดูคุณจะรู้สึกเอ้ย เราก็ทำได้เว้ยเราก็มีกำลังใจเราก็แบบ มีส่วนที่เราเก็บออมได้ เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็จะได้มีแรงขับดันที่จะเดินต่อไปข้างหน้า นะ ฝากไว้อีกเรื่องนึงอย่าลืมนะครับ อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วคุณจะมองเห็นแต่ด้านลบ เลือกมองตัวเองเนี่ยแหละ นะ เลือกมองคนที่เขาแย่กว่าเรา นะครับ เราจะได้รู้ว่าชีวิตเราอ่ะ มันยังดีกว่าอีกหลายคนตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นทำไมคุณถึงจะเลือกที่จะไม่สู้วะ สู้สิวะ ทำไม่ได้สิวะ แล้วยิ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบ นะ คุณก็รู้ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี มันแย่มากๆ โรคระบาดอีก ตรงนี้ก็ไม่รู้จะจบในอีกกี่เดือนข้างหน้า ถ้าวันนี้คุณยังมีชีวิตที่คิดลบ คุณยังมีชีวิตที่จมปลัก ชีวิตคุณแม่งจะยิ่งแย่ ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่แย่กว่าปีนี้อีก ถ้าคุณไม่เริ่มเสียตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ตอนนี้ที่จะทำให้ชีวิตคุณดีนะ คุณไม่มีสิทธิ์แล้วล่ะ ไอ้น้องเข้าใจไหมครับ ที่พี่พูดพี่สอนเองอะนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เลิกให้ได้ อันดับแรกสิ่งที่ต้องทำสรุปภาพรวมทั้งหมดวันนี้ที่พูดก็คือ 1 เองต้องเลิกการพนันให้ได้นะครับไอ้น้อง 2 นะครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ หนี้สินอะไรต่างๆที่มันมีที่สร้างขึ้นมานะครับ อย่าไปกังวล อย่าไปคิดยึดติดกับมัน แต่ให้ใช้วิธีการวางแผน มองไปข้างหน้าแล้ววางแผน เขียนแผน เขียนออกมาให้หมด ว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไร จะใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ลุยไปข้างหน้า เดินต่อไปข้างหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ คงหมดแต่เพียงเท่านี้ต้องขออภัยด้วยที่ทิ้งระยะห่างของคลิป เนื่องจากว่าผมเองก็มีภารกิจอย่างอื่นที่ต้องทำในช่วงนี้ด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วย ใครที่มีเรื่องราวนะครับ อยากจะเขียนเข้ามาเล่า อยากจะมาปรึกษาอะไรก็เขียนมาได้ที่ joeynogamble@gmail.com ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ YouTube นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ทุกท่านจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ แล้วขอทุกท่านมีชีวิตที่ดีนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ